เปรียบเหมือนต้นไม้น้อยๆหนึ่งทำไมจะถูกแรงลมไม่หวั่นไหวแต่เขาสุเนนุราชอย่างเราก็หวั่นไหวมาแล้วเธอจงสำรวมระวังเรื่องนารีพิฆาตอิทีมาลังพมจริยัตผู้หญิงเป็นมลทินแก่เพราะเหตุนั้นจึงมีเงินมากนั่งรถเก๋งมีเงินเป็นล้านร้อยล้านอย่างนี้ยังหนุ่มยังแน่นนารีพิฆาตได้ง่ายได้ทีเดียวอย่างนิกรธรรมวาทีพุทธเจ้าของเราท่านแสดงให้ฟังนี่ถ้าในสมัยพุทธเจ้าก็เหมือนกันนางจินจมานวิกานั้นก็ถูกเขาจ้างนารีพิฆาตอีกแผนนารีพิฆาตของพวกปริพาชกอเจลกนักบวชนอกศาสนาเขาเกลียดชังศาสนาพุทธเด่นดังผงาดขึ้นมาลาภสักการะเสียงเยินยอที่เคยได้เคยมีสุดลงประชาชนเลื่อมใสศาสนาพุทธพวกเขาอดอยากลำบากก็วางแผนยังไงจะทำให้ชื่อเสียงเสื่อมเสียทำยังไงโอกับสมณะโคดมนี่ให้ชาชนที่ชังจนได้ในที่สุดก็ให้รางวัลแก่นางจินจมานวิกาคนสวยคนงามเนี่ยเวลาเย็นๆกลับมาจากวัดก็ให้นางนี่แต่งตัวสวยๆเดินเข้าไปในวัดตอนเช้าคนจะเข้าไปในวัดไปทำบุญไปจังหันให้นางนี่ทำท่าเดินออกมาชาชนถามว่านางผู้เจริญเธอไปไหนว่าจะมาถามฉันทำไมไปไหนก็ช่างฉันมันเรื่องของฉันนางหลายอย่ามาถามถ้าออกมาตอนเช้านางมาจากไหนชาวบ้านถามมาจากไหนมันเรื่องของฉันอย่ามาถามเลย2 เดือน3 เดือน4 เดือนทำอย่างนั้นพอถึงเดือนที่4ก็ท้องใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะผ้าขี้ริ้วมาห่อข้างในพอคนถามว่ามาจากไหนนางก็บอกว่ามาจากไปนอนกับผัวฉันที่คันธกุฎีสมณโคดมของฉันป้าก็ไปนั่นชาวบ้านเริ่มสงสัยปากหนึ่งสองปากสามปากอ้าวลือสะพัดไปทั่ว7 เดือน8 เดือนเอาแล้วสิพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมปริพาชกเขาก็เอาไม้เบาๆมากลึงมามัดนาบเลยกับท้องของนางเอาผ้าถงนุ่งเท้าว่าเหมือนคนมีทองแปะเดือดชี้หน้าด่าพระพุทธเจ้าว่าอย่างหน้าไม่อายเฉยเจาะเจาะเจาะดีแต่แสดงธรรมสอนคนอื่นสมณโคดมแต่เรื่องของตนเองไม่ยอมรับผิดชอบฉันก็จะคลอดแล้วที่คลอดอยู่ตรงไหนเรือนไฟอยู่ตรงไหนฟืนอยู่ตรงไหนน้ำมูกน้ำมันอยู่ตรงไหนทำไมท่านไม่ไปหามีแต่ผู้สอนคนอื่นของตนเองไม่รู้จักรับผิดชอบพุทธเจ้าบอกว่า นางเรื่องนี้ไม่มีใครรู้มีแต่เธอกับเราสองคนเท่านั้นรู้กันความที่คนอื่นเขาไม่รู้ได้สิใครเขาจะรู้กินในที่ลับใครจะมาบอกที่แจงว่าเขาเป็นนั่นอีกเอาสองคนเท่านั้นแหละรู้กันกินกับปากอยากกับท้องแต่ไม่ยอมรับผิดชอบจะคลอดอย่างไงว่าเร็วๆอย่างนี้ว่าประชาชนพากันเกลียดชังขณะที่นางด่าว่านั้นโชคดีนะกันว่าในอรรถกถานะอินและท้าววิสุกรรมเดชมันเป็นหนูคานก็ไปกัดชื่อตกลงมาเป็นไม้เห็นไล่แล้วนางนี่ก็ได้วิ่งออกนอกเหตุชุมนุมบริษัทและถูกแผ่นดินโศก ยินจะมานวิกากับพุทธเจ้านะมันไม่ใช่ออนปวีนากับนิกรธรรมวาทีบางคนละเรื่องกันนี้หากเป็นจริงๆเราจะต้องไปกลัวอะไรถ้าหากเรามั่นคงบริสุทธิ์ถูกต้องต้องลบต้องที่ไหนก็บอก เชิญหน้ากับความจริงถ้าหากมันเป็นจริงฝังลักมันล่มสิตีห้อยหาถอดเสนอแงนหนาเบิ่งล่มนี่เล่าให้ท่านทั้งหลายฟังแผนนารีพิฆาตมันเคยมีมาอยู่ตลอดกาลหากเอาไม่เจ๋งจริงๆมันก็ลงเอเล่ดังกาแล้วมันก็กระทบกระเทือนถึงญาติพี่น้องศรัทธาประสาทะของญาติโยมพุทธบริษัทคนต่างชาติต่างศาสนาดูบินนินทาศาสนาพุทธ รหัสตอนเครื่องปลาเครื่องหลอบบ่แม่นเครื่องแต่ตอนคุณข่าวก็หาเครื่องให้มันขายรหัสฝาฝนล้นลมฝนล่มหล่นขอบแต่น้ำท่วมกาหน้าแห้งมีผงมันแล้วว่าท่านไม่ล่ะมันกระทบกระเทือนกันไปหมดคนโบราณของเราว่าเนี่ยเคยมีมาแล้วเรื่องนารีพิฆาตเข็นฆ่าพระสงฆ์องค์เจ้าได้อาสันไปเพราะแรงแห่งการ